So right now I'm gonna ask them for insight. Excited! Let's go! สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Study with Freud วันนี้เรากำลังจะไปงานแนะแนวการศึกษาประเทศอเมริกากัน คือรู้แค่ว่างานนี้จะมีทุนต่างๆ ให้เราได้เข้าไปรับรู้มีหลายมหาลัยมาก จะเป็นยังไงไปดูกัน ถึงแล้วค่ะทุกคน เราต้องมาทำการต่อคิวลงทะเบียนกันก่อน คนมาเยอะมาก ไปดูกัน Right now I'm in the event and I working around for serving once. So right now I'm gonna ask them for insight. Excited! Let's go! I got many souvenir right now. I walk around multiple times for know the inside of each universities. So right now I have many souvenir in this bag. Yeah.
หลังจากได้รับเลือกเป็นผู้รับทุนฟูไบรท์แล้วอะค่ะ เราก็จะมีvoucher ให้สอบ TOEFL หรือว่า GRE GMAT แล้วแต่
And each person that I am naming right now will be able to give a brief introduction of themselves in just a moment.
And design and applying that to the things that you want to create, right? So those are all a part of it, which you will think about when you're trying to innovate any product, whether it's in film, whether
Preparation university. So in the United States, you can either attend an industry preparation university or a research-based university. So we are an industry preparation university, meaning that our students are being prepared to become engineers the day they graduate.
Heard about design school and engineering school. My university is a comprehensive university.
So what I like to do is to give you an example.
เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะทุกคน เราจะให้ดูของที่เราได้ อันนี้คือกระเป๋าที่ได้ตั้งแต่หน้างานถูกไหมคะ นี่คือสมุดที่ได้จากหน้างานเหมือนกัน ต่อไปคือ มีมหาลัยหนึ่งให้แว่นกันแดดมา ลงทุนมากแล้วเขาสกรีน ชื่อมหาลัยเขาไว้เลยนะ สุดยอด รีวิวอะไรไปแล้วรีวิวไปแล้ว และ ไม่ต้องถามถึงโบชัว เพราะว่า ปึ้ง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  ให้ดูกันไม่หมดอ่ะ นี่ มาคู่กับแว่นนะคะ อันนี้มาคู่กับแว่น นี่ แล้วก็ แฟ้ม ทุกคนคือแบบเยอะอะองค์ความรู้เต็ม ซึ่งแบบ คือฟอยประทับใจมากเลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ยฟอยยังรีวิวไม่ถูก ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวไปเรียบเรียงคำพูดดีๆ มาเล่าให้ทุกคนฟัง ไม่ ก็คือที่ เอาออกมาให้ทุกคนดูเนี่ย คือไปได้ของกินมา ไปกิน หิว อยู่ไหน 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 อยู่นี่ นี่ นี่ ได้ของกินจากมหาลัยหนึ่งมา เขาแจก รู้สึกว่าโชคดีที่มามากเลยอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 3:15โอ้ ฟูจิ แมวอุ้ย ไปฮะ กลับบ้านกัน กรุงเทพเวอร์ชั่นฟ้าครึ้มมันน่ากลัวนะคะ รีบกลับบ้านกันเถอะ มาแล้วมา recap วันนี้กัน เริ่มจากโรงแรมที่เราไปก่อนเลย วันนี้เราไปที่โรงแรม Sheraton Grand สุขุมวิท ซึ่งหรูมากแต่เป็นหรูแบบ friendly หรูแบบเข้าถึงง่าย หรูแบบไม่เกรง get ปะ ต่อไปคนที่มางานเยอะมาก ทีนี้เข้าไปใช่ไหมทุกอย่างที่ทุกคนเห็นนะเนาะ มีหลายมหาลัยมากแล้ว ทุกคนพูดภาษาอังกฤษกันแบบด้วยความธรรมชาติอะ ด้วยความที่คนที่เขานำเสนอมหาลัยของแต่ละที่อะก็เป็นชาวต่างชาติอยู่แล้วถูกไหม นักเรียนที่ไปส่วนใหญ่ก็คือนักเรียนอินเตอร์เนาะเขาก็พูดภาษาอังกฤษกันหมดแล้วมันก็เลยทำให้เราอะพูดภาษาอังกฤษไปด้วย อยู่ดีก็อยากพูด เลิศ แล้วก็ เราก็เดินวนหลายรอบมาก รอบแรกเราก็เดิน survey ก่อนว่าแบบมีมหาลัยไหนบ้าง แต่ละที่โดดเด่นเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม พอเสร็จปุ๊บเราถึงได้ค่อยเข้าไปถามแต่ละที่ ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาก็เราอ่ะไปด้วยหัวว่างๆเลยใช่ปะเขาก็จะเริ่มถามเราว่าแบบเราเรียนอะไรอยู่เผื่อมันจะได้ตรงกับสิ่งที่เขาเสนอให้เราได้ ซึ่งตอนแรกใช่ไหมเราก็ตอบว่าเราเรียนการบิน มัน ก็มีคนที่เขาเสนอคณะการบิน คือทางนู้นเขาจะใช้คำว่า offer ที่แปลว่าเสนอ ก็คือเขาจะไม่ค่อย offer aviation เท่าไหร่ อันเราก็รู้แล้วว่า aviation มีน้อย เวลาเราไปบูธไหนๆเราก็จะถามเผื่อนักเรียนของเรา อย่างน้องที่เรียนกับเราอะชอบสถาปัตย์ชอบ art ชอบวิศวะ คือเราก็ถามเผื่อไว้ให้เขา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมี ถ้าบางมหาลัยนะจะถ้ามีเป็นปริญญาตรีก็จะปริญญาตรีไปเลย ปริญญาตรีปริญญาโทก็ปริญญาโทไปเลยอย่างเงี้ย อ่ะ ได้ความรู้มากรุบกริบ เสร็จปุ๊บเราก็ไปเข้าฟังสัมมนาเรื่องทุน ตอนแรกอะทุนอันแรกเนี่ยฟอยเข้าไปไม่ทัน คือแบบว่าเกือบจบแล้วใจความที่ได้ก็คือ เขาจะมีที่ให้ทุนชื่อว่า Fulbrighter ซึ่งฟอยอะ ไม่ค่อยแน่ใจข้อมูลเท่าไหร่ เดี๋ยวฟอยทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าฟอยเจอ ต่อไป อีกทุนหนึ่งที่รู้ก็คือ ต้องพูดก่อนว่าอย่างงานเนี้ย ทุนอะ ที่มหาลัยให้อะอาจจะไม่ได้เยอะหรืออาจจะไม่ได้100%เพราะเขารู้ว่านักเรียนที่จะไปอะมีกำลังอยู่แล้ว ซึ่ง มันก็เลยมีทุนของรัฐบาลไทยอะที่ส่งเด็กเราไป ซึ่งปรากฏว่าก็เพิ่งรู้ว่ามันมีเยอะมากนะ แต่ก็มากับการแข่งขันที่สูงเหมือนกัน แบบ มีความต้องแข่ง มีความต้องทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย เขาจะเลือก เสร็จแล้วก็ต้องกลับมารับ ราชการที่ไทยอะนะ feel แบบสอบกพ ทุนกพเขาเรียกทุนกพเลยแหละ แล้วก็มีมากกว่านั้นอีกที่รัฐบาลจัดให้ จบ สัมมนา part แรก ต่อไปสัมมนา part ที่สองก็คือ หลักการเรียนรู้ STEM STEM ก็คือ STEM ที่ย่อมาจาก Science Technology Engineering แล้วก็ Mathematics right ต่อไป เขาจะบอกว่า STEM เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในหลักสูตรของวิศวกรรม แต่มันสามารถเข้าไปอยู่ได้ในทุกหลักสูตร ยกตัวอย่างเช่น ศิลปะ ถ้าทุกคนดูชื่อวิทยากรที่มาพูด เขาจบจากไม่ใช่เขาจบสิ เขาเป็นแบบ professor เลยแหละ ในมหาลัยด้านศิลปะทั้งนั้นเลย เขามาให้ความรู้เราว่ามันเป็นวิธีคิดที่มันสามารถใช้ได้กับทุกหลักสูตรอะเนาะ มีการถามด้วยนะว่าแบบ AI เข้ามามีผลอะไรไหมอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เขาตอบก็คือ หลักสูตรของเขาอะจะสอนให้เด็กอะ ก้าวทันเทคโนโลยีใหม่ ๆ ไปด้วย รวมถึงแบบก็ยังมีความคิดสร้างสรรค์ในตัวเองอีกด้วยอะไรเงี้ย ก็คือเป็นความรู้มาก สนุกมาก สนุกอะชอบ แล้วคือ staff ดูแลเราดีมาก ก็รู้คือ staff ทุกคนอะค่อนข้างเด็ก แต่แบบ friendly อะดูแลแขกในงานดี พาไปไหนคอยถ่ายรูปให้วันนี้มาคนเดียว เขาถ่ายรูปให้ได้อะไรเงี้ย ให้ความช่วยเหลือดีมาก นั่นแหละ ก็เป็นอันจบ ซึ่ง ทุนที่ฟอยได้ถ่ายรูปไว้ ถ้าใครอยากได้เป็นความรู้สามารถแคปแล้วไปศึกษาต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ไว้เจอกันคลิปหน้า ฟอยจะไปงานแนะนำการศึกษาที่ไหน หรือทำอะไรอีกบ้างก็รอดูนะคะ แต่วันนี้บ๊ายบาย